เบลล่าสวมชุดไทยลอยกระทง วัดชัยวนารามที่อยุธยานะครับ บุพเพสันนิวาสแท้จริง แม่นายปีนี้มีคู่แล้ว สวัสดีครับ วันนี้แอดมีส่วนลดพิเศษนะครับมาให้เพื่อนๆที่อยู่ในอเมริกาที่กำลังจะซื้อรถเทสลาคันใหม่ แอดมีส่วนลด 1,000 เหรียญเมื่อซื้อผ่านลิงก์ที่ด้านล่างเพียง 10 คันแรกเท่านั้นนะครับ โอกาสพิเศษนี้รีบคลิกเลยนะฮะ นางเอกสาวสุดฮอตนะฮะเบลล่าราณีได้ร่วมพิธีเปิดโครงการฟื้นฟูบูรณะ วัดชัยวนาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็ต้องบอกว่าวัดชัยวนารามโด่งดัง และมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศนะครับเดินทางมาร่วมชม ความงดงามของโบราณสถานเป็นจำนวนมาก เกือบทุกคนนะครับจะสวมใส่ชุดไทยตามรอยละคร บุพเพสันนิวาสและในวันนี้เอง 15 พฤศจิกายนเบลล่าจึงขอสืบสานประเพณีลอยกระทงด้วยการสวมชุดไทยลอยกระทงอย่างสวยงาม หลายคนเห็นแล้วนะครับก็ชื่นชมว่าเบลล่าเหมาะกับชุดไทยเป็นที่สุดพร้อมแฟนคลับต่างแซวว่าบุพเพสันนิวาสหนุนนำนะครับให้แม่นายได้เจอกับพี่หมื่นตัวจริงแล้ว ยังไงพวกเราก็มารอลุ้นวันวิวาห์กันดีกว่านะฮะขอบคุณข้อมูล